ทุกคนครับวันนี้เนี่ยเรากำลังจะไปขับเจ็ตสกีกับเหล่าซีดู Family Group ของนราธิวาสนะฮะ ตอนนี้นะครับเรากำลัง คอมเมนต์กันด้วยนะครับ จะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย
S D
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SulkorSD นะครับ ทุกคนครับวันนี้เนี่ยเรากำลังจะไปขับเจ็ตสกีกับเหล่าซีดู Family Group ของนราธิวาสนะฮะที่คุยคุยกันในกลุ่มนะฮะก็ประมาณ ห้าหก ลำอยู่นะ มีตั้งสปีดโบ๊ทเรือคายักแล้วก็มีเจ็ตสกีนะฮะก็ตอนนี้นะฮะก็กำลังจะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หอนาฬิกานะครับ ที่วันนี้นะเราก็แบบไม่ได้อะไรนะเราแค่แบบอยากจะไปสังสรรค์กับ เหล่า family นะฮะว่าเขามาทำอะไรกันเขาว่างวันนี้วันนี้แบบ นัดนะฮะแล้วก็ว่างกันก็เลยแบบมาขี่หน้าเขื่อนบางนาราแบบหลาย ๆ คนนะฮะห้าหกลำอยู่นะฮะวันนี้นะฮะโปรแกรมของเราเราจะไปไหนนะเห็นเห็นว่านะครับกำลังจะล่องเรือไปที่ตลาดน้ำยะกัง ถ้าสมมติว่าเลยจากตลาดน้ำยะกังเนี่ยมันสามารถที่จะไปเทโค้งได้แบบไกลมาก วันก่อนเนี่ยไปถึงตันหยงมันนะฮะจะบอกว่าแบบแม่น้ำเนี่ยสามารถถึงเขื่อนบางลางได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ลงเรือนะฮะ Let's go โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ท่าเทียบเรือแล้วนะฮะกำลังจะเอาเรือลงนะครับตอนนี้ก็มีพี่ พี่ชื่ออะไรนะฮะ
พี่ตี้ครับผม
อ๋อชื่อติ๊กสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอเคแล้วก็วันนี้เราจะมาขับเจ็ตสกีกันแบบหลาย ๆ คนนะเป็นซีดู family นะฮะทุกคนโอเค
ไปเลยไปเลย
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราเอาเรือลงนะฮะแล้วก็ มีอะไรให้ น่าเล่นมากมายนะครับวันนี้โอเค ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะฮะมาดูว่าพวกเราอ่ะมีกันหลายคนมากนะฮะมีทั้งแบบพี่ๆเขาแล้วครับตอนนี้กำลังจะ เล่น wakeboard ฮะ wakeboard เนี่ยเป็นอะไรที่อยากจะเล่นมานานเหมือนกันนะฮะเนี่ยเล่น wakeboard นะฮะ แล้วก็ ฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น เรือ เรือที่พี่ๆเขาพามานะก็จะเป็นสปีดโบ๊ทมาตอนนี้นะครับเรากำลัง เรากำลังจะเล่นอะไรนะ อัด wakeboard นะเราจะต้องแบบ ต้องมาฝึกก่อนนะทุกคน wakeboard นี่เป็นอะไรที่ฟ้าอยากเล่นมากนะ เพราะว่าตอนที่นัดเนี่ยแล้วก็เห็น wakeboard นะ นี่อยากมาเลยแบบอยากมา เพราะว่าแบบวันก่อนที่ไปเล่นที่เขื่อนบางลางใช่ไหม มันยากมากแบบมันไม่มีโอกาสที่จะแบบ โชว์ step ดีๆเลยนะแต่ว่าวันนี้นะมีโอกาสที่แบบมา แบบเป็น family แล้วนะวันนี้ก็น่าจะ วันนี้ก็น่าจะแบบ ฝึกได้นะเออ จะลองเล่นได้แล้วนะตื่นเต้นเปล่าตื่นเต้นเปล่า ตื่นเต้นเปล่า อ่า พาจะจมน้ำนะ ตอนนี้นะฮะพากำลังจะลองเล่น wakeboard นะครับ ไหวเปล่าฮัทไหวเปล่า
ไม่น่ารอดครับ น่าจะความ
โอเคนะทุกคนตอนนี้ให้ฟาดคุณได้แล้ว ยากเหมือนกันนะเนี่ย มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบกันนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับแบบจะยืนทรงตัวได้บน wakeboard ได้เปล่า อ่าโอเคตอนนี้เริ่มแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเราจะขับเรื่อยๆนะ ไอสัตว์ละมาก โอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่ จะเล่น wakeboard ได้นะครับ พี่เล่นปกติเล่นแบบเฟี้ยวใช่ไหมแบบตีลังกาอะไรใช่ไหมพี่
ไม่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 
ไม่
พี่ก็ไม่ค่อยเล่น
อ๋อไม่ค่อยเล่นเหมือนกันปกติมันกี่รอบนะพี่กว่าจะเล่นได้นี่
โคตรยากเลยจะยืนอย่างนี้ไม่ได้เลย
ยากอันนี้ก็ถามว่าเล่นเป็นไหมเล่นไม่เป็น
ยาก
เพราะว่ามัน ขามันต้อง
อืม สองสาม ถ่ายเมื่อกี้เป็นไงวะ
สบายสบายครับ
ผมเห็นจากโดรนเมื่อกี้เห็นคุณแบบกินลมด้วย
นี่ไอไอไอเด็กเวรนั้นมันแกล้งผมนั่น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 
เด็กเว้นมาหน่อย
มันไม่มันมันจะเอาคืนมันจะเอาคืนผมมันจะเอาคืน
เอาคืนว่าเอาคืนว่า
มันจะเอาคืนมันไม่ยอมไงผมทำมันไว้เมื่อกี้
โอ้โหล้างแค้นนะ
ใช่ เมื่อกี้มันพายจากจากเรือนะคุณหันไปดูเรือนะครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
มาถึงนี่ไม่ไปก็สองชั่วโมงแล้วมันก็พายไม่ป่า ผมก็ต้องไปเอาเรือมาให้คิดดู โอ้ นี่ลงไม่ไหว
ลงในเพจไหนครับนี่
อ๋อ
ช่องตัวเอง
ถ่ายอยู่นะ
อยู่ในโดรนอยู่ในโดรน เห็นว่าแบบเด็กกระโปรงของฟาดอะฮะ
ใช่ครับ
เด็กข้างไข่อะ
จะเอาคลิปมันจะ
ใครว่ากาด
นี่ไง
โคตรกาเลย
พายสองชั่วโมงไม่มา
จากไหนอ่ะ
จากนั่นเรือประมาณกี่ร้อยเมตรสองร้อยเมตร
อ๋อเมื่อกี้นะแรกๆแรกๆแรกๆอยู่ที่กูไม่ใช่เหรอแล้วก็มาแย่งกูไปไป
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า ไป ปิดคลิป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 ผมจะกระโดด
อ่ะ
การหลังว่ะ
หนึ่ง สองสาม หมุนในน้ำ
ไม่ได้ว่ะหัวโดนแล้ว
โอเคทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะฮะก็ซีดูแฟมิลี่นราธิวาสนะฮะซีดูแฟมิลี่ at นราธิวาสนะฮะก็มีเพียงเท่านี้นะฮะยังไม่ก็มีอะไรแบบ คือแบบมาแบบ อะไรนะเขาเรียก มาแบบนั่ง relax chill ๆตอนเย็นหลังเลิกงานนะทุกคนก็ สนุกดีนะครับมานั่งชิลๆกลางแม่น้ำแล้วก็มีพี่ๆเขานะครับ ก็วันนี้ได้เล่น surfboard wakeboard นะฮะก็สนุกมากนะครับแล้วก็เดี๋ยว คลิปของวันนี้นะก็มีเพียงแค่ตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง SulkorSD ด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้นะก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย